ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านยายสอเด้อค่ะเด้อเป็นเช้าวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้านะคะ คลิปแรกนนทิยาก็ตามไปแล้วนะคะ ตอนต่องวดนะคะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายว่าคุณตาสอ จะเป็นโตใดนะคะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นขึ้นกระดานไว้ให้เลยนะคะขึ้นกระดานไว้ล้อเลย แต่ว่านนทิยาจะไปถามความฝันของเพิ่นฝันที่มาที่ไปของตัวเลขเป็นโตใด เขาไปฟังเขาไปชมน้ำกันเลยค่ะ อันนี้แซวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้สอนหนูมาตามโค้งแรก
สวัสดี
บางคนอาจจะเห็นคลิป บางคนอาจจะบ่เห็นยายสอเอาคลิปเอาโค้งแรกให้เพิ่นเบิ่งเลยค่ะ คลิปแรกค่ะ
อืม
นะคะ คลิปแรกนะคะเด้อที่นนทิยามาตามตั้งแต่ต่องวดนะคะ มีเก้าเจ็ด เก้าสองสี่ศูนย์ เอ่อสองสองกับหนึ่งหนึ่งเป็นเบอร์รองเท้ามันบ่ค่ะ
แม่นแม่น
นะคะคลิปแรกนะคะ นะคะ แคปไว้นะคะ แล้วมื้อนี้จะให้เบิ้งโค้งสุดท้ายว่าเป็นโตใดนะคะ แล้วก็จะให้คุณตาสอเว้าเรื่องความฝันกันค่ะ เอาลงค่ะลง
อ่า
ฝันว่าจังใดมื้อนี้ออกแท้ๆได้อมื้อนี้บ่ออกได้อมื้ออื่น
<laughs> กับฝันเห็น มวยล่ะเห็น ยายเดียนนี่ล่ะก็มาบอกเลข
บ่ค่ะ
เออยายเดียนก็มาบอกเลข ฝันเห็นยายเดียนยายเดียนมาบอก
ฝันแต่เหิงค่ะ
ฝันได้สามมือสามมือสี่มือแล้วล่ะสามมือสี่มือแล้ว
จ้าจ้า
อ่า แล้วอีกเที่ยนึงก็ ฝันเห็นยายเดียนก็ยายเดียนเราก็ เอาเลขให้เบิ่ง
ค่ะ
สามห้าหก
อ
นี่ว่าเลืขตัวนี้
ม จ้า
แล้วว่าเราซื้อตัวนี้ แล้วมาตัวนี้แล้วก็ขอเบิ่งน้ำ
อืม
ก็เห็นสามห้าหก
จ้า
อืม นั่นล่ะฝันเห็นยายเดียน แล้วก็เรียกมอเตอร์ไซค์เราก็ สามเก้า สองเจ็ดนะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มา
อืมเราขี่มอไซค์มาในฝันน่ะ
อืมอ่าในฝัน
ในฝันเราขี่มอไซค์มาเราเอาเลขมาให้เบิ่งว่าเราจะซื้อเลขตัวนี้อ๋อ
อ่า เออเออ พอบอกเลขตัวนั้นแล้วก็ก็ไปส่องมึง ทะเบียนรถเล่า
จ้า
อ่า ก็เลย
จำได้เบิดเลยในฝัน
จำได้เบิด
อืม
แล้วบาดนี้ ขึ้นพัดมาอีก แต่ว่าน้องสาว โทรมาจากโคราชให้ ให้ซื้อเลขสองหกหกนี่เด้อนั่น ซื้อกินไว้แน่ปัญหามันออกความฝันนั่นนะในความฝัน
อืมในฝัน
อ่าก็เลย
ในฝันยายสอฝันว่าน้องสาวโทรมาแต่โคราช
อ่าอ่า
ให้ซื้อเลขสามตัว
อ่า
สองหกหกอื
อ่า
ม
นี่ละ
มีซ้ำนี่บ่ค่ะ
อ่านี่ก็เนี่ยแหละความฝัน
เพิ่นฝันน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยเอา
อืม ฝันหน่อยก็ <laughs> นี่ตัวเลข มักน้ำบอมักตัวใด
อ๋อ เออเลขสามห้าหกนี่ฝันว่าอาเดือนเพิ่นจะไปซื้อเลข
อืมอืมอืม
เพิ่นก็เลยเอาบิลเลขให้เบิ่ง
อ่าแม่น
มีสามห้าหก
อ่า
แล้วก็เลขสองหกหกนี่ฝันว่าน้องสาวอยู่โคราชโทรมา
อ่า
ให้ไปซื้อเลขสองหกหก
อ่า
แล้วก็เลขสามเก้ากับสองเจ็ดนี่ถ้านนทิยาจำบ่ผิดเป็นทะเบียนมอไซค์อาเดือนมันบ่ค่ะอืมมันมันเป็นเลขสี่โตนบ่ค่ะ
แม่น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  เลขสามตัวตอนเดี๋ยวมัน เก้าสองเจ็ด มันเป็นเลขสามตัวทะเบียนเรา
อ๋อ มันเป็นทะเบียน เก้าสองเจ็ด
อืม
แล้วไอ้สามมาตรสายตัวหนาบ่
สามก็คิดมักสามก็เลยเอาไปนะ
อ๋อยายสอมักสามเก้านำ
สามเก้า อืม
ก็เลยเป็นโอ้บ่เห็นนะคะอ่า เห็นแล้วบัดนี้ เลขมีสามห้าหก กับสองหกหก
อ่า
กับสามเก้ากับสองเจ็ดนะคะ อันนี้โค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ตามยายสอฝันยายสอว่าตัวใดเป็นตะคือมื้อนี้เป็นตะได้เฮ
เป็นแต่ได้แค่ก็ได้เฮ มาคือคือคิดแล้วคือสี่ศูนย์
อืมยายสอมักสี่ศูนย์
มัก มักคักคักสี่ศูนย์คิดแล้ว
จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่
มา
อืมยายสอบ่ซื้อให้แม่บ้านซื้อแม่นบ่ค่ะ
แล้วก็
อืม
สี่ศูนย์เนี่ยหมายถึงว่า เป็นไฟใหม่เตียง ไม่ไฟใหม่แค่
ฝันคือจั่งใด
ฝันฝันฝัน
ฝันว่าไฟไหม้เตียง
อ่ากำลังสิใหม่ กำลังสิลุกขึ้นแล้วมอดทัน
อืมไปมอดท่าน
ก็เลย
ไปดับไฟท่าน
อ่าก็เลย ตีเป็น สี่ศูนย์
อืม
ตีเป็นสี่ศูนย์
ที่ตีเป็นสี่ศูนย์นี่เตียงมันมีสี่มุมบ่
แมนแมนแมนสี่มุมสี่ขา
อ๋อ เตียงมันมีสี่มุมสี่ขาเพิ่นเลยตีเป็นสี่ศูนย์นะคะ
แค่เฮานี่ล่ะแค่นั่งเรียนนี่ล่ะ
ไฟไหม้เตียง
อ่า
แต่ว่าเลขอาเดือนฝันว่าอาเดือนไปซื้อเพิ่นสิไปซื้อเลขเพิ่นเอาบิลเลขให้เบิ่งเป็นสามห้าหก
อ่า
กับน้องสาวโทรมาให้ไปซื้อเลขสองหกหกอ่ะคือมีแต่หกแท้
ยังเนาะ ที่มีแต่หก
เลขมอไซค์อาเดียนเป็นเก้าสองเจ็ดนะคะ แต่ว่าตาซอเติมข้างหน้าเป็นสามเก้านำนะคะ นะคะโค้งสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อแต่ว่าตาซอก็ว่าเพิ่นยืนยันเพิ่นมักเลขคลิปแรกนะคะ มักสี่ศูนย์ ไฟไหม้เตียงเพิ่นเพิ่นมักสี่ศูนย์นะคะ บางครั้งเลขคุณตาซอนี่ ถ้าบ่ออกงวดนี้ก็ชอบออกงวดหน้าเนาะ
อืม
ตามที่อันนั้นที่ว่าเลขสองหนึ่งน่ะก็มาออกงวดที่ผ่านมานี่
ถ้างวดหน้าอยากให้อยากให้ห้าน้อยมันมีคนเหรียญห้าน้อยบ่
ก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะห้าน้อย
เรียกที่ให้ไปออกห้าน้อยเบิด
บ่ค่ะ
อืมทุกงวดเลยน้องสาวตู้มาบอกออกห้าน้อยเบิด
การ การให้ห้าน้อยนี่ มันต้องให้ มือพุ่นล่ะ
ให้ทุกมือ
มันต้องให้ทุกมือเพราะว่าเขาเจ้าซื้อห้าน้อยซื้อทุกมือ
โอ้ โอ้แม่น
ห้าน้อยนี่มันเป็น จังไดล่ะ สามรอบพุ่นนะ
แม่นแม่น
วี ไอ พี แน่ธรรมดาแน่พิเศษแน่ค่ะแล้วก็
เออพิเศษแน่เมื่อนั้นล่ะ น้องสาวก็บอกมันน้อยมัน มันต้องซุมื้อเขาซื้อกันทุกมื้อ
ค่ะแล้วมันก็เป็นบนล่างอีกนะคะ
เออน้อยแน่เหล้าแน่อย่างแน่
บ่ค่ะ อ๋อคุณตาสอว่าเลขคุณตาสอถ้าบ่ออกชอบออกห้าน้อย
เอาออกห้าน้อยส่วนมาก
หรือ บ่ออกงวดนี้ชอบออกงวดหน้า
อ่าอ่าแม่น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 
หรืออีกแบบหนึ่งขึ้นแต้มลงแต้มสิบ่ค่ะอืม
น่ะมันก็บ่แน่มันก็แล้วแต่งวดนะ
นะคะให้เลยงวดนี้ไปก่อน อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเป็นสามห้าหก กับสองหกหกนะคะ สามเก้ากับสองเจ็ดนะคะนะคะเป็นแค่หน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแต่ว่าให้ตาซอเอาอันนั้นขึ้นมากันนะคลิปแรกไหม นะคะคลิปแรกเนี่ยคลิปแรกนะคะเด้อ เป็นเก้าเจ็ด เก้าสองกับสี่ศูนย์นะคะฟังนี่สองสองกับหนึ่งหนึ่งเป็นเบอร์รองเท้านะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซื้อรองเท้าเขาเจ้าให้เพิ่นเป็นเบอร์ ถ้าจำบ่ผิดเบอร์สิบเอ็ดนะคะ
เบอร์สิบเอ็ด
แต่ว่าเพิ่นว่าขึ้นแต้มมันจะเป็นสองสอง แต่ว่าเพิ่นก็ยังยืนยันว่าเพิ่นมักเลขสี่ศูนย์นะคะ นะคะอันนี้คลิปแรก นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ <laughs> ในสอว่ามักเลขสี่ศูนย์วงไว้เลยนะคะ
ซื้อเลยเอาเลยสี่ศูนย์น่ะ รัฐบาลเลย
อ๋อรัฐบาลมันบ่ค่ะสี่ศูนย์
อ่ารัฐบาล เอา
รู้ว่าแต่สอว่าคิดว่ามักเลขสี่ศูนย์เนี่ยมักว่ามันจะเป็น บนหรือล่างใช่ไหม
เป็นลางเนี่ยเป็นลาง
อ๋อมักเลขล่างมันบ่ค่ะ
มักเรียกลาง
เพิ่นยืนยันว่าน่าจะเป็นล่างนะคะอันนี้คลิปแรก นะคะเอาคลิปที่สองเพิ่นเบิ่งแล้วเราจะปิดคลิปแล้ว นะคะคลิปโค้งสุดท้ายคือตัวนี้เด้อค่ะเด้อนะคะสามห้าหกกับสองหกหกกับสามเก้ากับสองเจ็ดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บ่รู้ว่าจะอยู่รางวัลใดนะคะอาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ นะคะมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านะคะนนทิยากะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ
อ่า
ขอบคุณยายสอหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้แนวทางนะคะ
อ่าสาโชคดีโชคดีทุกคนทุกคนเด้อ
<laughs> เพิ่นก็ว่าโชคดีทุกคนทุกคนนะคะยายสอจะเป็นคนเว้าหน่อยๆนะคะเพิ่นบ่เว้าหลายนะคะ นะคะตัวเลขเพิ่นก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะ
อ่า
สามห้าหกสองหกหก สามเก้ากับสองเจ็ดนะคะ คลิปแรกก็จะเป็นเก้าเจ็ดเก้าสองสี่ศูนย์สองสองกับหนึ่งหนึ่งนะคะ สองคลิปนี้เลขบ่คือกันเนาะยายสอเนาะ
เลขบ่คือกัน
บ่คือกัน คลิปนี้จะมีแต่หก
แล้วก็มีแต่ได้กินของเนี่ยเอาซื้อศูนย์ไปเสี่ยงก็ได้กินได้กิน
บ่ค่ะ
อืม
อ๋อเลขมักเลขสี่ศูนย์
ได้กิน แม่นแม่น
เพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขสี่ศูนย์ไปเสี่ยงเพิ่นได้กินนะคะนะคะ นะคะนนทิยาก็สิขอยุติคลิปเลขคุณตาสอโค้งสุดท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ
เออ อืม